สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ไอวี ฮะ เกี่ยวหญ้าเสร็จเหรอ ก็อัปเดตนะครับ พอดี ตอนนี้ตลาดใกล้วายนะตอนนี้6:47 นาทีนะครับ เกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับตลาดใกล้จะวายแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตยอดขายนะยังไม่ได้กลับนะฮะ ตอนนี้ได้ เดี๋ยวนับให้ดูนะครับ ผมนับไว้แล้วแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวจะนับให้ดูนะ1 2 3 4 5 6อันนี้600นะครับ600 600แล้วก็600ถ้านี้เป็น640นะ นี่ครับนี่เป็น640แล้วก็อันนี้ อีก11 บาทนะเป็น651 บาท ใช่ไหม651 บาท ถ้าถามว่าทำไมมันมี11 บาทพอดีน้องคนที่ซื้อประจำซื้อผมทุกวันที่มานะ ทั้งตลาดวันอาทิตย์ทั้งตลาดวันศุกร์จะซื้อ10 บาท20 บาทอย่างเงี้ยเขาก็จะจ่ายเหรียญอย่างเดียวเลยเขาไม่เคยจ่ายแบงค์ให้ผมเขาจะน้องคนนี้เขาจะจ่ายเหรียญให้ผม แต่วันนี้เขาจ่ายมาเกิน1 บาทนี่นะ มันมีคนเดียวนะมีน้องคนเดียวที่จ่ายเหรียญแบบนี้ให้ผมวันนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืน ใช่ไหมนี่11 บาทเนาะ5 6 7 8 5 6 7 8 9 10 11เนี่ยเห็นไหมอันนี้เหรียญ2 บาทนะ ใช่เหรียญ2 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 651 651บวกกับ ผมซื้อ นี่ครับ ซื้อ หนังวัวต้มนะ ซื้อหนังวัวนะครับที่เขาจี่แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะมันจะบวมเงี้ยอร่อยนะฮะ ไม่ลืมปิดนะ40 บาท จากค่าแผงไป30 บาทนะครับ อันนี้40จากค่าแผงไป30ซื้อมาลัย10 บาทนะครับ มาลัย10 บาทแล้วก็ มีน้องนักเรียนมาขายแซนด์วิชอันละ10 บาทเพราะนั้น ซื้อของไป90 บาทนะครับเพราะนั้น90บวกกับ651เป็นเท่าไหร่ฮะ บวกกันเอง เป็นเท่าไหร่ เป็น700เนาะ เป็น741นะใช่ไหม ใช่ไหมครับ ถูกไหม741 บาทนะตอนนี้นะวันนี้นะวันนี้ได้741 บาทนะครับ ไปแล้ว ยายข้างร้านผมก็ไปแล้วขายดี <laughs> แล้วก็พี่หนุ่มคนที่ขายหนังก็ไปแล้วหมดแล้วเกลี้ยง ก็น้ำพริกก็ขายดีครับ ขายดีนะครับ แม่ น่าจะดีทุกร้าน <laughs> น่าจะดีทุกร้านนะครับ ก็ แต่มาตรฐานตลาดนี้มันไม่ต่ำกว่า600อยู่แล้วนะฮะมาตรฐานตลาดนี้นะ ไม่เคยต่ำกว่า650 บาทนะครับณตลาดโพชัยนะฮะ อากาศปกตินะไม่ร้อนนะวันนี้ไม่ร้อนเป็น มันร้อนแต่กลางวันแหละพอค่ำมันก็อากาศธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้ผมอัปเดตให้ดู ก็ ให้รู้ว่ามัน บริบทแบบ ในตัวเมืองสร้างใหม่แบบนี้มันก็แค่นี้แหละครับมันก็แค่นี้แหละ มันก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีทำเลที่ดีก็ดีไปนะฮะใครที่มีทำเลที่ ธรรมดาธรรมดาแบบนี้มันก็ ประมาณนี้นะครับ5 บาท 10 บาทก็ต้องขายครับได้5 บาท 10 บาทก็ต้องขาย บรรยากาศใกล้ละใกล้วายแล้วนะครับ ใกล้จะวายแล้ว ครับ เดี๋ยวขอนั่ง <laughs> จริงๆชาน้อยอ่ะมันวันนี้มันอยู่ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ผมหีบมาจากบ้านซะส่วนใหญ่นะอันนี้ก็หีบมาหีบที่หน้างานเพิ่มเติมนิดหน่อย ป้ายเป้ยไม่ต้องสนนะ <laughs> ก็เห็นเป็น ไอ้ชานอ้อยเขาก็รู้แล้วว่าเราขายอะไร <laughs> อันนี้ฮะที่เหลือนะยังไม่หมดนะครับถ้ามาซื้อหมดนี่ผมก็จะได้ประมาณ เกือบ900นะ900นะถ้าขายหมดนั่นน่ะนะ แต่ไม่รู้จะหมดไหมไม่คงไม่หมดหรอกตลาดนี้มันก็จะยอดประมาณนี้แหละนะครับ ลูกค้าประจำประมาณวันนี้ลูกค้าประจำ 40% เฮ้ยไม่50เลย50เลยครึ่งๆเลย ซื้อจำนวนเดิมเป๊ะ ซื้อเหมือนเดิมเป๊ะเวลาเดิม ขาไปไม่ซื้อซื้อขากลับลูกค้าประจำเขาจะซื้อขากลับนะครับ แต่ลูกค้าประจำที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาจะซื้อตอนเริ่มตลาดเขาตั้งร้านเขาร้อนเขาก็มาซื้อ แค่ตอนตั้งตลาดอะขายให้พ่อค้าอย่างเดียวได้160 บาทแล้วอะ ก็ประมาณนั้นนะฮะถ้าเราตั้งร้านเร็วแล้วก็มีน้ำให้เขากินก็เราก็จะได้ยอดขาย ประมาณหนึ่ง พี่ กินเบียร์ไหม <laughs>
ไม่รู้จะกินอะไร
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ ถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้รีวิวเลยแต่ถ้าสนใจในเรื่องของ ประสิทธิภาพแล้วก็ราคานะครับ ก็ ไปก็ติดต่อให้ผมไปติดได้นะฮะอันนี้นายช่างใหญ่ครับนี่นายช่างใหญ่ <laughs> นายช่างใหญ่นะครับ นายช่างใหญ่ ค่าแรงไม่เท่าไหร่นะฮะ หนักค่าน้ำ <laughs> ไม่นะก็ไปติด ตั้งให้ก็ ราคามิตรภาพนะบอกเลยว่าราคามิตรภาพเพราะว่าใช้ของดีนะครับใช้ อุปกรณ์ที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อนะครับแบบหนาพิเศษเลยฮะ <laughs> ของขึ้นห้างนะครับไม่ได้ว่าตามร้านวัสดุทั่วไปนะ ท่อ PVC ที่เราใช้กันนะครับสเปคไหนสูงสุดเอาสเปคนั้นนะ submerse แผงโซล่า แผงวงจรควบคุม control นะฮะ แล้วก็ ประสิทธิภาพการดูดน้ำแรงแค่ไหน เดี๋ยวคอยดูคลิปผมที่ผมจะรีวิวนะว่าน้ำออกแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าสนใจในภาคอีสานนะไม่ต้องไกลมากนะก็ไปติดไปนอนค้างกินต้มไก่กันนะครับ ความสัมพันธ์ของเธอ หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ เรียกเก็บโอ้โห มันแช่มันเอาไปแช่เย็นมันจะแข็งไหม แช่ตู้ ขนมครกฮะวัตถุดิบมันจะเหลืออยู่ก็คือ ขนมครกนะ จะบอกว่าขนมครกร้านนี้อร่อยมาก ผมกินขนมครกผมจะรู้เลยร้านไหนอร่อยไม่อร่อยมัน ไม่ต้องเอามาตรฐานของคนอื่นเอามาตรฐานของผมนี่แหละ ผมเป็นคน
ประมาณเหยือกนึงนี่แหละ
อะไรครับ
แล้วประมาณเหยือก
เหยือกหนึ่งมันแช่เย็น มันเอาแช่เย็นแล้วมันไม่แข็งเหรอ ไม่แข็งโอ้ โห แป้งนะแป้งที่ส่วนผสมในการหยอดขนมครกนะฮะ ผมกินในละแวกเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ร้อยเอ็ดนะ เจ้านี้อร่อยสุด ก็คิดดูอ่ะ เขาไม่มาคลองถม2 วันน่ะ2 สัปดาห์ ขนมครกเจ้าอื่นก็ขายได้นะ <laughs> แต่พอเขามาลงคลองถมปั๊บเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ร้านเนี้ยขายหมดเลย <laughs> หมดตั้งแต่หัววันน่ะ คิดดูอ่ะ ร้านอื่นไม่หมดแต่ร้านนี้หมดอ่ะ ขนมครกมี3 ร้านน่ะวันนั้นน่ะ ก็คิดดูแล้วกันนะครับ อร่อยฮะอร่อย เป็นสูตรโบราณ ลงทุนไปเรียนมานะฮะที่จังหวัดหนึ่ง นครสวรรค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> ก็เกะกะเกะกะนะครับนี่บรรยากาศในร้านนะครับนี่ บรรยากาศนะเอาเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวปิว <laughs> มอเตอร์ฝอย <laughs> มอเตอร์ฝอย
ได้แล้ว
ฮะ เอา พี่ซื้อ ว่าจะเลี้ยงหน่อย โอ้
งงแม่งไง กินแทนข้าวเลยเนี่ย
แล้วก็เอาโอ้แล้วก็ซื้อมาซะเยอะเลย เดี๋ยวช่วยแชร์ เดี๋ยวแชร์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 กันแชร์กัน
เอายกกระดกหรือไอ้นี่พี่ก่อน
โอ เคครับ
กระดกหรือใส่แก้ว
โอ้ยเอาแก้วนี่เละ โอเคครับเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะโดนแบนนะโดนผิดกฎนะ ก็แค่นี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
แก้วนี้เหรอ
ขอตัวไป ดื่มน้ำนะครับ
แก้วยาว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ